เอาไปต่อที่โปรตุเกสกันดีกว่าพี่โด
อ่ะ คริสเตียโน่ โรนัลโด
อืม
โอ้โหก่อนเกมนี่มีภาพเดินจูงมือเด็กที่อยู่บนรถเข็นนะโอ้โหน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็ตอนร้องเพลงชาติก็จับมือเด็กด้วยน่ารักมากแล้วก็ผลบุญนั้นนะครับก็ส่งให้คริสเตียโน่
อืม
โรนัลโด้ไม่รู้เกี่ยวไหมนะครับยิงสองประตูฮะให้โปรตุเกสชนะนี่ไอร์แลนด์เดี๋ยวก่อนนะไอร์แลนด์ไอร์แลนด์ไหนนะไอร์แลนด์ไอร์แลนด์ สองศูนย์ เอ้ยโทษโทษ สามศูนย์ โดยิงสองประตู
ค่ะ
อีกลูกหนึ่งเป็นชาวฟิลิก
อืม
นะครับฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมหลังจากโรเบโตมาร์ติเนสบอกเลยว่าคนคนนี้ยังยังมีประสบการณ์แล้วก็มีประโยชน์อย่างยิ่ง
อ่า ลูกหมีเอาไม่อยู่
เออใช่เจอเคเลเฮอร์นี่นะโอ้โหยิงยิงอย่างนี้นะ
ใช่ เอาไม่อยู่เลย นะคะก็เดี๋ยวโรนัลโดเนี่ยก็จะพาโปรตุเกสนะคะหยุด
ครับ นี่ชบ
เจอในประเดิมสนามนัดแรกเจอกับเช็ก
อ่ะ
ตุรกีปิดท้ายเจอจอร์เจีย
อืม
อืม
ฟอร์มกำลังยอดเยี่ยม
ใช่
อืม
นะอ่ะแล้วก็
ยูโรครั้งสุดท้าย
ไปฝั่งของอัศวินสีส้มกันบ้าง
โอ้โหนี่ข่าวนี่ซวยซ้ำซวยซ้อนนะ
อัน นี้เนี่ยข่าว <laughs> ข่าวมาไม่ค่อยดีมาตลอดเลยเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บนะคะ
อืม ครับ
ล่าสุดค่ะทีมชาติเนเธอร์แลนด์งานเข้าไม่เลิกนะคะคอปไมเนอร์สเนี่ยก็แถลงยืนยันว่าไม่สามารถลง <laughs> เล่นยูโรได้นะคะก็บาดเจ็บกล้ามเนื้อระหว่างอบอุ่นร่างกายก่อนเกมอุ่นเครื่อง
โหสองคนแล้ว อืม
ในนัดที่ชนะไอซ์แลนด์ สี่ศูนย์ น่ะก็ทำให้ต้องถอนตัวจากทีมชาตินะคะซึ่งการบาดเจ็บของสองมิดฟิลด์คนสำคัญเดยองเดยองเนี่ยคือก่อนหน้านี้แล้วก็เนี่ย
สองตัวแบบโอ้โห
เออ ใช่คอปไมเนอร์
world class เลย
จริงหูเสียหายเลยซึ่งคูมันเองก็ตัดสินใจเรียกตัวทางด้านของเอียนมาร์เซนนะคะ
อ๋อของดอร์ทมุนด์เนี่ย
ใช่มาเสริมทีมส่วนอีกคนนึงเนี่ยยังไม่ได้มีการตัดสินใจค่ะ
เชลซี อืม ครับ
อืม
หายไปยวบเลยอ่ะเพราะข้างหน้าก็ดาวรุ่งทั้งนั้นเลย
ใช่ ค่ะส่วนเอ่ออีกคนหนึ่งที่ต้องลุ้นนะคะแต่อันนี้ต้องบอกว่าถอนไม่ได้ <laughs> ไม่อนุญาตให้ถอน
แค่พลาดเกมแรก
เลวานดอฟสกี้ค่ะโปแลนด์นะทีมชาติโปแลนด์เองก็ดูอาการแล้วแต่ว่าคิดว่าน่าจะแค่พลาดเกมแรกนะคะก็คือนัดแรกที่จะลงเล่นเนี่ยโปแลนด์ไม่น่าจะมีเลวานดอฟสกี้ลงได้นะคะ
อืม ครับ
โดยแพทย์ทีมชาติเองก็บอกนะคะว่าจะพยายามฟื้นฟูร่างกายของเลวานดอฟสกี้เนี่ยให้หายบาดเจ็บได้เร็วที่สุด
อืม
นะคะแล้วก็อย่าให้หายทันสองเกมที่เหลือในรอบแรกที่จะเจอกับออสเตรียแล้วก็ฝรั่งเศส
อืม
นะคะส่วนนัดแรกก็ไม่น่าจะไหวนะ
อืม
ก่อนหน้านี้โปแลนด์นี่ก็มีทางด้านของอาคาดิอุสมิลิกเนี่ยถอนตัวเจ็บเข่าไงถอนตัวไปแล้ว
ใช่